รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากร ข้าราชการครู ยี่สิบ คน นักการภารโรง สองคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่งคน อัตราจ้าง สองคน นักเรียน นักเรียนจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ปฐมวัย จำนวน แปดสิบสาม คน ประถมศึกษา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ หนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียนของครูผู้สอน ครูผู้สอนทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังการสอนอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน สาม การจัดกระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ สี่ สื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ มีการผลิตและใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี
ยกมือขึ้นมาสองข้าง โอเค อีกหนึ่งครั้งเนาะ สาม สี่ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือ
น้ำมาเป็นผู้หญิง เงื่อนไขเขาบอกว่าเพศหญิงใช่หรือไม่ ตอบใช่หรือไม่ใช่ จะตอบไปซ้ายหรือขวาดีครับ ถ้าคนเข้าน้ำเป็นผู้หญิง เราจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดี
มีทั้งหมดที่หนูเห็นบนหน้าจอมีกี่ประเภท แชทบอกคุณครูหน่อยในแชทก็ได้นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดประเภทใช่ไหมวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี
ห้า การวัดและประเมินผลและการเทียบโอนผลการเรียน มีระเบียบการวัดผลและประเมินผลของสถานศึกษา มีการนำผลจากการประเมินไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง หก การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา พัฒนาครูให้มีความรู้เกี่ยวกับการปฏิรูปการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นสำคัญ เจ็ด การส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับองค์การต่างๆ มีกิจกรรม บันทึกการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสถานศึกษาและชุมชน แปด การนิเทศภายใน จัดกิจกรรมส่งเสริม และสร้างความตระหนักให้แก่ครูและผู้เกี่ยวข้องให้มีความเข้าใจกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร เก้า การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และมาตรฐานการศึกษา นำผลการติดตามและการประเมินไปวางแผนปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สิบ การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นเพื่อให้ผู้เรียน ดี เก่ง และมีสุข สิบเอ็ด กิจกรรมการเรียนการสอนปฐมวัย มีการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างครูและผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารงานบุคคล หนึ่ง วางแผนบริหารอัตรากำลัง สอง บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ สาม วินัยและนิติการ ด้านที่สาม ด้านงบประมาณ หนึ่ง จัดทำคำขอตั้งงบประมาณประจำปี สอง แผนปฏิบัติราชการประจำปี สาม การควบคุมเงินคงเหลือ สี่ การเก็บรักษาเงิน ห้า การควบคุมการรับเงิน หก การควบคุมการจ่ายเงิน เจ็ด การจัดทำบัญชี แปด การจัดทำรายงานการเงินและการตรวจรับจ่าย เก้า การควบคุมใบเสร็จรับเงิน สิบ การจัดหาพัสดุ สิบเอ็ด การควบคุมดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารทั่วไป หนึ่ง การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ สอง การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา สาม การรับนักเรียน สี่ การส่งเสริมกิจการนักเรียน ห้า การส่งเสริมสุขภาพอนามัย หก การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เจ็ด การประชาสัมพันธ์งานการศึกษา จากผลการดำเนินงานสี่ด้านของสถานศึกษา ส่งผลให้เกิด ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเฉลี่ยรวมระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ สอง รางวัลชมเชย งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคคณะสงฆ์ภาคสี่ ช่วงชั้นที่หนึ่ง ป หนึ่ง ถึง ป สาม สาม รางวัลชนะเลิศช่วงชั้นที่หนึ่ง ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การประกวดบรรยายธรรม ระดับจังหวัด จังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเขียนตามคำบอก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการเพชรเสมาครั้งที่หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ด้านครู หนึ่ง นางสาวสุภาวรรณเจริญผู้ทอง ได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัย สำหรับครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับคุณภาพดีเลิศ สอง นางสาวเสาวลักษณ์ด้วงนวม และนายอานนท์แสนประสิทธิ์ ได้รับเกียรติบัตร เป็นครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เผยแพร่สื่อนวัตกรรมการสอนภาษาอังกฤษ ที่เป็นแบบอย่างได้ในรูปแบบออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม นางสาวสรุดาภูลมี ได้รับเกียรติบัตร ร่วมโครงการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทย กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ดำเนินกิจกรรมได้มาตรฐานระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการบริหารจัดการ หนึ่ง นางสาวอุตสาตั้งตระกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง สอง นางสาวอุตสาตั้งตระกูล ได้รับเกียรติบัตรร่วมโครงการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทย กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ดำเนินกิจกรรมได้มาตรฐานระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม โรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัยวัดส้มเสี้ยว ได้รับผลการประเมินคุณภาพภายนอก ผลการประเมิน เอส เอ อาร์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมศรอบสี่ ผลการประเมินในระดับดี สี่ โรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัยวัดส้มเสี้ยว ได้รับรางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาที่ส่งเสริมคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา กลุ่มสาระภาษาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และใช้ภาษาไทย ห้า โรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัยวัดส้มเสี้ยว ได้รับเกียรติบัตรร่วมโครงการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทย กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ดำเนินกิจกรรมได้มาตรฐานระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม